โอ้ยังไม่กินกินไม่หมดอีกโอ้โห
ก็เพิ่งนั่งกินเมื่อกี้
อ่ะแล้วแต่ก่อนยืนกินไง ไอเนี่ยมันเหมือนกันป่ะ
ไม่รู้
แล้วมันพ่อก็อ่านไม่มองไม่เห็น มันก็โทรศัพท์ไงเหรอ
มันมากับเครื่อง อะไร WhatsApp อะไรไม่รู้อันเนี้ย
นึกว่าไปนั่งกินกับแม่แล้ว
โอเคครับสวัสดีนักเรียน นะครับ เดี๋ยว เรามาต่อจากคราวที่แล้วกันนะครับในคาบเรียนนี้ ช่วงเวลาที่ผ่านมาในหลายสัปดาห์เนี่ยเราพูดคุยกันไป ในเรื่องของ การทำงานของอวัยวะภายในร่างกายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวนักเรียนฟังสรุปแล้วก็ เพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมีการสอบท้ายหน่วยกันนะครับวันนี้ก็จะเป็นการสรุปทั้ง4ระบบที่เราพูดคุยกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ ย่อยอาหารนะครับระบบไหลเวียนเลือดระบบ หายใจแล้วก็ระบบ ขับถ่ายนะครับทั้ง4ระบบนี้นะครับ ผมเปิดสไลด์ ดูไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวค่อยเช็คชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับ ระบบการทำงานของอวัยวะภายในร่างกายเนี่ยจริงๆแล้วมีทั้งหมด10ระบบนะครับแต่ว่าเราพูดคุยกันไปก็4แล้วนะครับนะ สะสมกับที่นักเรียนเคยเรียนผ่านๆมานะครับก็น่าจะเกินครึ่งไปแล้วนะครับนะสำหรับการทำงานของร่างกายเรา นะครับโดยวันนี้ที่จะสรุปนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับตั้งแต่สัปดาห์แรกๆเลยเนาะตัวนี้ระบบการย่อยอาหารเนี่ย นะครับ มีองค์ประกอบหลักๆอยู่2อย่างใช่ไหมครับ1เลยคือทางเดินอาหารนะครับ2คือ อวัยวะช่วยนะครับในการย่อยอาหารนะครับอวัยวะช่วยก็จะมีหน้าที่ในการผลิตสารเคมีต่างๆนะครับขึ้นมานะครับแล้วก็ส่งไปให้ อวัยวะ ที่ลำไส้เล็กนะครับเกิดกระบวนการย่อยเกิดขึ้น นะครับโดยทางเดินอาหารเนี่ยก็จะเริ่มจาก บริเวณ อวัยวะปากใช่ไหมครับที่เป็น ทางเข้าของอาหารทุกประเภทเลยนะครับที่บริเวณนี้ นะครับหลังจากนั้นก็ถูกส่งมาเรื่อยๆนะครับผ่านบริเวณ คอหอยตรงนี้นะครับแล้วก็ลงมาที่ หลอดอาหาร นะครับใกล้ๆกันจะมีหลอดลมตรงนี้ซึ่งไม่เกี่ยวข้องนะครับตัวนี้หลอดอาหารก็จะส่งลำเลียงอาหารเนี่ยนะครับมาที่กระเพาะอาหาร นะครับ โดยที่กระเพาะอาหารเนี่ยมีหน้าที่อยู่อย่างหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับการย่อยก็คือในเรื่องของการย่อย สอบถามดีกว่าเนาะมีนักเรียนคนใด จำได้ไหมว่ากระเพาะอาหารเนี่ยมีหน้าที่ในการย่อยอาหาร หลักๆแล้วประเภทอะไรครับ
โปรตีน
โปรตีนเยี่ยมมากนะครับแสดงว่ายังจำได้อยู่ โปรตีนนะครับเพราะว่าโปรตีนเนี่ยเป็นสารอาหารที่ย่อยยากที่สุดระหว่างคาร์โบไฮเดรตกับไขมันแล้วนะครับลำไส้เล็กเนี่ยบอก <coughs> ไม่ไหวนะครับให้ช่วยย่อยมาให้หน่อยนะครับเพราะฉะนั้นกระเพาะอาหารก็เลยมีหน้าที่ในการย่อยโปรตีนไปด้วยเลยนะครับแล้วก็ส่งไปที่ลำไส้เล็กเกิดการย่อยทุกๆอย่างเลยจนเสร็จสิ้นในส่วนที่1นะครับนะแล้วก็ดูดซึมเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยเพราะฉะนั้นร่างกายได้สิ่งที่ต้องการไปแล้วนะครับก็คือสารอาหารนะไปหล่อเลี้ยง เซลล์ต่างๆในร่างกายแล้วก็คงเหลือไว้แต่สิ่งที่ไม่ต้องการนั่นก็คือกากอาหาร ส่งไปให้กับลำไส้ใหญ่ ตรงนี้ลำไส้ใหญ่ นะครับกากอาหารก็จะเดินทางตามลำไส้ใหญ่หรือว่าโคลอนเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับไปกอง อยู่ที่ตัวนี้ใต้ตรงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการขับถ่ายออกมาเนาะ ส่วนอวัยวะช่วยเนี่ยนะครับมันก็จะมีต่อมน้ำลายใช่ไหมครับผลิตน้ำลายไปช่วยที่บริเวณ ในช่องปาก นะครับมีตับนะครับสร้างน้ำดีขึ้นมาแล้วก็ไปเก็บไว้ที่ถุงน้ำดี ส่งไปที่ลำไส้เล็กอีกทีหนึ่งนะครับ มีส่วนช่วยในเรื่องของการทำให้ไขมันเกิดการแตกตัวแล้วก็รวมกับชั้นของน้ำย่อยนะครับ สุดท้ายก็คือตับอ่อน ตัวนี้ นะครับมีหน้าที่ในการสร้างน้ำย่อยหลากหลายชนิดขึ้นมานะครับเอาไปย่อยพวกโปรตีนพวกคาร์โบไฮเดรตนะครับพวกนั้นนะนี่คือส่วนของระบบการย่อยอาหาร นะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เรายังไม่ได้พูดคุยกันไปก็คืออันนี้ครับ ต้องบอกก่อนว่าระบบ การทำงานต่างๆของร่างกายมนุษย์เราเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยมันจะมีการเสื่อม ประสิทธิภาพในการทำงานลงนะครับตามช่วงวัยอยู่แล้วนะครับเพราะมันทำงานอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะครับทำให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เนี่ยนะครับนะมันก็มีการเสื่อมสภาพลง โดยมันจะไปเริ่มเสื่อมสภาพเอานะครับตอนเมื่อเราเนี่ยเข้าสู่ช่วงวัย กลางคนนะครับหรือว่าอายุ35ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกนะครับถึง ร่างกายที่อ่อนแอลงนะครับแต่อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาสุขภาพของแต่ละบุคคลด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะไปชัดเจนเอาตอน ผู้สูงอายุนะครับหรือว่าอายุ60ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับการทำงานต่างๆก็เริ่มชัดเจนแล้วว่ามันไม่ดีเหมือนแต่ก่อน นะครับนะทุกๆระบบเลยทั้ง10ระบบเลยนะครับ ทีนี้มาดูการ สร้างเสริมหรือว่าดูแลรักษากันในส่วนของระบบย่อยอาหาร ข้อที่1เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าเขาบอกว่าให้รับประทานอาหารให้ ตรงเวลาใช่ไหมครับนะครบทุกมื้อนะครบอาหารครบทุกหมู่ไม่จำเจ นะครับออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละ3ครั้งนะครั้งละ30นาที นะครับพักผ่อนให้เพียงพอใช่ไหมประมาณนี้เราก็จะคุ้นเคยกันดีกับคำเหล่านี้นะครับแต่จะทำหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะครับ ทีนี้ดูข้อที่2ดีกว่า เขาบอกว่าไม่ควรปล่อยให้กระเพาะอาหารเนี่ยว่าง นะครับ ไม่ควรปล่อยให้ กระเพาะอาหารว่างเนื่องจากว่า ถ้าสมมุติว่าขาดการรับประทานอาหารเป็นเวลานานๆนะครับแล้ว ไม่ค่อยรับประทานทานทีละน้อยลักษณะเนี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันว่าโปรตีน กระเพาะอาหารเนี่ยมีหน้าที่ในการย่อยโปรตีนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีอาหารตกถึงท้องปล่อยให้ท้องว่างอยู่บ่อยๆครั้งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกระเพาะเนี่ยจะเป็นแผล เนื่องจากว่ากระเพาะอาหารนี่แหละก็ย่อยตัวเขาเองเริ่มบีบตัวเอง นะครับเพราะกระเพาะอาหารเองก็เป็น โปรตีนเหมือนกัน นะครับนะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้รับประทานอาหารให้ครบนะครับตามเวลาที่กำหนดเอาไว้นะครับก็จะช่วยตรงนี้ได้ ข้อ3นะครับ หลีกเลี่ยงการใช้แก้วน้ำร่วมกันนะครับครูพูดโดยรวมเลยก็แล้วกันว่าภาชนะร่วมกันนะครับหลีกเลี่ยงการใช้ภาชนะร่วมกันโดยเฉพาะ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ นะครับมันค่อนข้างที่จะ อะไรที่สามารถใช้ของส่วนตัวได้เนี่ยก็จะยิ่งดีนะครับถ้าโรงเรียนเปิดซึ่งไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับแต่สมมุติว่าถ้าเปิด ได้นะครับนะก็แนะนำให้นักเรียนแต่ละคนเตรียมภาชนะของตัวเองมาช้อนส้อมครับหรือว่าแก้วน้ำขวดน้ำพลาสติกอะไรก็ว่าไปก็จะดีที่สุด นะครับเพราะอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อไวรัสบางชนิดได้ นะครับแล้วก็ส่งผลต่อระบบย่อยอาหารด้วย นะครับข้อ4นะครับงดการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับนะข้อ5ไม่รับประทานอาหารดิบๆสุกๆนะครับนะใครที่ชอบกิน ย่างหมูย่างเนื้อย่างอะไรกินเนี่ยนะครับพยายามรับประทานอาหารให้สุกๆนะครับ ข้อ6ไม่เครียดจนเกินไปนะครับพยายาม หากิจกรรมอะไรก็ได้ นะครับนะทำเพราะว่าการวิตกกังวลหรือว่าเครียดจนเกินไปเนี่ยบางทีทำให้มีการผลิตน้ำย่อย นะครับมากจนเกินไป นะครับนะก็จะส่งผลเสียได้นะหางานอดิเรกอะไรที่ชอบนะเวลาเรากังวลเราเครียดอะไรก็ต้องปรึกษานะครับคนที่เราไว้ใจได้ นะเพื่อหาทางออกนะครับนี่ก็คือ คร่าวๆนะครับในส่วนของการดูแลรักษานะครับระบบการทำงานของระบบย่อยอาหาร มาดูตัวต่อไปกัน นะครับการทำงานของระบบไหลเวียนเลือด นะครับ เป็นกระบวนการทำงานนะครับนะพูดง่ายๆก็คือทำให้เลือดเนี่ยมันเกิดการเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆภายในอวัยวะ ด้านในของร่างกายเราเนี่ยนะครับเพราะว่าเลือดเนี่ยมันมี สารประโยชน์ต่างๆที่จำเป็นต่อการหล่อเลี้ยงร่างกายนะครับมันก็พา เดินทางไปทั่วทุกอวัยวะเลย นะครับนะไปยังอวัยวะต่างๆอวัยวะชิ้นนี้ต้องการชิ้นนี้สารตัวนี้ก็ส่งให้กันนะครับแล้วก็กลับเข้าสู่หัวใจนะพอเลือดถูกใช้แล้วก็กลับเข้าสู่หัวใจเพื่อส่งไปฟอกที่
ไก่ขาวเดินมาระหว่างไอ้นกพิราบ
อวัยวะปอดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบเนี่ยหนึ่งมีหัวใจ
เห็นแวบแรก
ตัวนี้นี่แหละที่เราเห็นสองมีปอด นะครับ สามมี
น่าจะเปล่าหรอก
หลอดเลือด นะครับสี่มีน้ำเลือดที่อยู่ในหลอดเลือด
ได้ไหม
ใช่ไหมครับสี่ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในระบบไหลเวียนเลือดนะครับโดยปอดเราทราบแล้วว่าเกิดการฟอกยังไงนะครับซึ่งเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งในส่วนของระบบการหายใจ นะครับใช่ไหมถ้าจำได้นะครับ 3หลอดเลือดมี2ชนิด artery กับหลอดเลือด vein นะครับจำให้ดีว่าตัวไหน ชื่อของหลอดเลือดแดงตัวไหนชื่อของหลอดเลือดดำ artery ก็คือหลอดเลือดแดงนะครับวิ่งออกจากหัวใจนะครับหลอดเลือด vein ก็คือหลอดเลือดดำวิ่งเข้าสู่หัวใจแต่มันจะมีอยู่2หลอด2เส้นเลือดนะครับที่ยกเว้นก็คือ ไอ้เส้นที่ส่งไปที่ปอดกับเส้นจากที่ปอดส่งย้อนกลับเข้ามาหัวใจนะครับยกเว้นตรงนั้นนะ ทีนี้มาดูการเสริมสร้างดำรงประสิทธิภาพนะครับการทำงานของ ระบบไหลเวียนเลือดว่าสามารถวิธีการทำยังไงได้บ้างง่ายๆนะครับอันดับแรกเลยนะครับเริ่มจากการบริโภคอาหาร จำพวกไขมันเนี่ยให้น้อยๆ <coughs> นะครับให้น้อยๆเพราะว่าไขมันเนี่ยพอมันไปสะสมในร่างกายเนี่ย นะครับบางครั้งเนี่ยพอเยอะๆเข้าเนี่ยมันไปรบกวนการทำงานของหลอดเลือดนะไปทำให้เกิดการ บีบตัวของหลอดเลือดให้ตีบลงนะครับเกิดการอุดตันนะครับลักษณะนี้สุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของ ระบบการไหลเวียนเลือดในร่างกายของเรานะครับข้อ2ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับนะช่วยกระตุ้น นะครับการทำงานนะครับของระบบไหลเวียนเลือดได้ของหัวใจได้นะครับหนำซ้ำยัง ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันได้หากว่าเราออกกำลังกาย หนักพอสมควรนะครับ ข้อ3พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ4งดการสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่ม ที่มีแอลกอฮอล์นะครับสุดท้ายเลยคือถ้ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ก็นะครับพบแพทย์ปรึกษาแพทย์นะครับมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกนะครับ ดูนะครับตัวที่3นะครับระบบการหายใจนะครับโดยสรุปแล้วที่เราพูดคุยกันไปมันมีการทำงานอยู่2อย่างใช่ไหมครับ1คือหายใจเข้าเพื่อนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย2คือการหายใจออกเป็นการนำ คาร์บอนไดออกไซด์ ออกจากร่างกายใช่ไหมครับเท่านั้นเองซึ่งอวัยวะที่เกี่ยวข้องเนี่ย1มีจมูก ตัวนี้เป็นทางเข้านะครับของ เข้าออกทั้งออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแล้วก็2นะครับหลอดลมนี้ ก็จะมาแตกแยกไปที่ปอดทั้งสองข้างนะครับลำเลียง ทั้งออกซิเจนทั้งคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเข้าออกปอดเข้าออกร่างกายเนาะ3ก็คืออวัยวะปอดทั้งสองข้าง นะครับองค์ประกอบที่เกี่ยวข้อง4นะครับสิ่งที่อยู่ภายในปอดก็คือถุงลมเล็กๆนับไม่ถ้วนโดยมีเส้นเลือดฝอยดำแล้วก็เส้นเลือดฝอยแดงมา บรรจบกันอยู่ที่ถุงลมด้วยเพื่อเกิดการ แลกเปลี่ยนก๊าซ ออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์กัน นะครับ อีก2ตัวนะครับตัวที่4กับตัวที่5ก็คือกล้ามเนื้อ กระดูกซี่โครงกับกล้ามเนื้อกระบังลมใช่ไหมครับที่ทำหน้าที่ ให้สัมพันธ์กัน นะครับ เมื่อหายใจเข้าตัวนึงจะยก สูงขึ้น นะครับกระดูกซี่โครงยกสูงขึ้นกล้ามเนื้อกระบังลมลดต่ำลงทำให้บริเวณตรงกลางที่เป็นพื้นที่ของปอดเนี่ย นะครับเพิ่มพื้นที่มากขึ้นนะครับความดันก็ต่ำลงอากาศก็เลยสามารถ ไหลเข้าสู่ อวัยวะปอดได้ ตรงกันข้ามนะครับถ้าเป็นการหายใจออก กระดูกซี่โครงลดตัวลงกล้ามเนื้อกระบังลมสูงขึ้นมันก็บีบเข้าหากัน พื้นที่ตรงกลางก็น้อยลงใช่ไหมครับก็เป็นการบีบไล่เอาอากาศออก สู่ภายนอกร่างกายของเราเป็นการหายใจออกนะครับลองไปทบทวนที่เราจดบันทึกกันไปนะครับ ทีนี้มาดูการเสริมสร้างระบบ นะครับการทำงานของระบบหายใจกันบ้าง เราทราบกันดีว่ามลพิษต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะจากโรงงานอุตสาหกรรมจากท้องถิ่นจากฝีมือน้ำมือของมนุษย์เช่นการสูบบุหรี่อย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้ควร หลีกเลี่ยงนะครับให้ได้โดยเฉพาะการสูบบุหรี่เนี่ยไม่ควรเลย นะครับนะทำลายปอดโดยตรงนะครับนะเป็นโรคถุงลมโป่งพองลักษณะเนี้ยนะครับก็ส่งผลต่อระบบการหายใจทันทีนะครับ สองนะครับเมื่ออยู่ในที่ที่มีฝุ่นละอองมากนะครับก็ควรสวมใส่หน้ากากตอนนี้เราก็ใส่กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ดูข้อ4นะครับ ข้อ4บอกว่าสวมเสื้อผ้าให้หนาเพื่อความอบอุ่นแก่ร่างกายนะครับจริงๆแล้วอากาศบ้านเราเนี่ยไม่ค่อย หนาวเท่าไหร่เนาะส่วนใหญ่แล้วจะร้อนตลอดทั้งปีนั่นแหละมีหนาวอยู่ไม่กี่วันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำในการสวมใส่เสื้อผ้าก็คือไม่สวมใส่เสื้อผ้าที่มัน <coughs> รัดแน่นจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้ ระบบการหายใจเนี่ยนะครับติดขัดได้นะครับหายใจไม่สะดวกนะครับนะครูนี่เคยมีประสบการณ์มาแล้วเพราะว่าใส่เสื้อ นะครับ body fit ในการออกกำลังกายนักเรียนชายน่าจะรู้จักนะครับแล้วก็ไปเล่นฟุตบอลกลางแดดปรากฏว่าเสื้อมันรัดเสื้อที่ใส่ นะครับนะเล่นไปเล่นมาต้องรีบถอดเสื้อออก นะครับกลางสนามเลยไม่งั้นหายใจไม่ทันเพราะว่าเสื้อมัน บีบรัดแน่นมากแล้วบวกกับเราออกกำลังกายอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้ <coughs> หายใจไม่สะดวกหายใจไม่ทันนะครับ ข้อ6ข้อสุดท้ายบอกให้ยืนหรือนั่งให้ตัวตรงนะครับลองดูนะครับจะทำให้ปอดเนี่ยทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับอีกทั้งยังทำให้บุคลิกภาพเราเนี่ยไม่เสียด้วยนะครับ ไม่นั่งหลังค่อมไม่เดินหลังค่อมอย่างเงี้ยนะครับ มาดูตัวสุดท้ายกันที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อคราวที่แล้วก็คือในส่วนของ ระบบการขับถ่าย นะครับสิ่งที่ร่างกายไม่ได้ต้องการนะครับให้อยู่ในร่างกายก็ขับถ่ายออกไปนะครับของเสียต่างๆนะครับมันก็มีอยู่4อย่างที่เราพูดคุยกันไปใช่ไหมครับ1การขับถ่ายปัสสาวะ อวัยวะสำคัญเลยที่เกี่ยวข้องก็คือไต นะครับทำหน้าที่ในการกรองของเสียจาก หลอดเลือดแดงใช่ไหมครับนะกรองของเสียจาก หลอดเลือดแดงตัวนี้นะครับนะ ที่เนื้อไตชั้นนอกหรือว่าเนื้อเยื่อชั้นนอกนะครับ นะพอได้ของเสียแล้วก็คือปัสสาวะนะครับก็จะส่งมาตามท่อไตตัวนี้ มาเก็บเอาไว้ที่ กระเพาะปัสสาวะพอเต็มระดับหนึ่งแล้วนะครับเราก็เริ่มรู้สึกปวดฉี่ ครับนะแล้วก็ขับถ่ายผ่านท่อปัสสาวะตรงนี้ลงมานะครับโดยของดีที่ ต้องการดูดกลับเข้าสู่ร่างกายนะครับก็จะดูดเข้าผ่านหลอดเลือดดำแล้วก็วิ่งกลับเข้าสู่หัวใจนะครับที่ตรงนี้นะ อย่างการขับถ่ายเหงื่อเนี่ยนะบางทีของที่ออกมากับน้ำเหงื่อไม่ใช่ของเสียเสมอไปใช่ไหมครับแต่ว่าระบบนี้ต้องการให้ร่างกายเนี่ยลดในเรื่องของการระบายความร้อนลงความร้อนที่เกิดขึ้นจากภายในหรือว่าภายนอกร่างกายเนี่ยนะครับเครื่องจักรก็เหมือนกันทำงานหนักๆก็ต้องมีระบบการระบายความร้อนมนุษย์ก็เหมือนกันนะครับใช้พลังงานอยู่ทุกวันนะครับก็ต้องมีการระบายความร้อนนะครับ โดยอวัยวะที่เกี่ยวข้องเลยก็คือบริเวณผิวหนังนี่แหละนะครับซึ่งภายในนี้มันก็จะมีต่อมเหงื่ออยู่ นะครับจะเห็นต่อมเหงื่อลักษณะนี้นะครับ ส่วนการขับถ่ายคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายนะครับก็คือการหายใจออกนี่แหละ นะครับนะที่พูดไปในส่วนของระบบการหายใจไปแล้วเนาะ ข้ามมาที่การขับถ่ายอุจจาระนะครับก็เป็นการ สืบเนื่องมาจากระบบการ ย่อยอาหารนะครับอีกทีหนึ่งบริโภคอาหารเข้าไป เกิดการย่อยเกิดการดูดซึมได้สารอาหารไปใช้แล้วนะครับท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่ไม่ได้ต้องการก็คือกากอาหาร นะครับนะก็จะขับถ่ายออกมานะครับนะโดยอวัยวะที่เกี่ยวข้องสำคัญเลยก็คือตัวนี้ลำไส้ใหญ่ นะครับกากอาหารก็จะเดินทางผ่านโคลอนไปเรื่อยๆ นะครับแล้วก็ไปเก็บไปที่เรกตัมหรือว่าไส้ตรงสุดท้ายก็ ขับถ่ายออกมาผ่านทวารหนักนะครับเท่านั้นเอง ทีนี้มาดู การเสริมสร้างนะครับนะ ของระบบขับถ่ายบ้างว่ามีวิธีการง่ายๆทำยังไงบ้างนะครับ ข้อ1บอกว่ารับประทานอาหารที่มีคุณค่าโดยเฉพาะอาหารที่มีกากใยมากๆนะครับนะเช่นผักและผลไม้ต่างๆ นะครับก็จะช่วยได้นะครับทำให้การขับถ่ายเนี่ยดีขึ้นนะครับ ท้องไม่ค่อยผูกนะครับ ข้อ2ไม่รับประทานอาหารที่มีรสจัดจนเกินไปโดยเฉพาะ <coughs> อาหารที่มีรสเค็ม นะครับเพราะว่าไตเนี่ยจะไม่ชอบนะครับนะอาจทำให้เกิดโรคไตได้นะครับ3นะครับดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ8 ถึง 10 แก้ว นะครับนะลองสังเกตได้จากสีของปัสสาวะของเรานะครับนะดื่มมากหรือดื่มน้อยนะดูได้จากสีของปัสสาวะนะครับถ้ามันเหลืองเข้มจนเกินไปก็แสดงว่าดื่มน้ำน้อยแล้ว นะครับนะถ้ามัน ไม่เหลืองเลยแสดงว่าอาจจะดื่มน้ำเยอะนะครับลักษณะนั้น ข้อ4นะครับไม่กั้นปัสสาวะหรือว่าอุจจาระนะครับเป็นเวลานานๆนะครับหรือว่าบ่อยครั้งนะครับอาจจะทำให้เกิดผลเสียต่อระบบการขับถ่ายปัสสาวะและก็อุจจาระได้นะครับข้อ5อาบน้ำชำระร่างกายสะอาดทุกวันนะครับ6นะเมื่อมีอาการผิดปกติเมื่อใดนะครับก็รีบปรึกษาแพทย์นะครับโดยทันที เนาะ ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดคุยกันมาเนี่ยนะครับนะสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพนี่แหละนะครับเราเข้าใจวิธีการทำงานของแต่ละระบบแล้วนะครับก็ต้องเข้าใจวิธีการดูแลมันด้วยนะครับเริ่มจากการบริโภคอาหารการออกกำลังกายการพักผ่อนเอาง่ายๆนี่แหละนะครับอย่างอื่นก็นะครับนะไปเพิ่มเติมเอาโดยสไลด์นี้นะครับเดี๋ยวจะทำเป็นไฟล์ PDF แล้วก็ส่งขึ้นไปที่ Classroom ให้อีกทีนึงเผื่อใครต้องการจะทบทวนหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ สัปดาห์หน้านะครับเราจะใช้เวลาในการสอบเนี่ยใช้ในคาบ นะครับเพราะฉะนั้น ก็ เข้าเรียนปกติแบบนี้แหละเราเข้าไวอยู่แล้วนะครับมาก็เปิดเวลาสอบเข้ามาสัก10 นาทีนะเตรียมความพร้อมเราก็เปิดครูก็จะเปิดลิงก์สอบให้นะครับแล้วก็ พอสอบเสร็จก็จะปิด นะครับลิงก์การส่ง ข้อสอบเท่านั้นเองนะครับง่ายๆ นะก็ทั้ง4ระบบก็ลองไปทบทวนมาทีนี้สุดท้ายนะครับกับช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยนะครับ จะมอบหมายงาน1ชิ้นให้กับพวกเราจริงๆไม่ใช่งานหรอกนะครับ แต่ว่า ให้พวกเราส่งหน่อยนะครับก็คือสมุดที่ใช้ในการจดบันทึกตลอด 4-5 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทั้ง4ระบบเนี่ย นะครับ ให้พวกเราส่งสมุดนะครับ ดังนั้นถ้าใครจดตามคุณครูตลอดเนี่ยนะครับก็พร้อมส่งอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับใครตกหล่นตรงไหนก็ ลองตามได้จากเพื่อนนะครับ ชื่อเต็มๆของเราคือสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ส่งครั้งที่1นะครับก็จะเช็คคะแนนให้ด้วยนะครับ นะครับห้องเรา มีใครลาออกไหมไม่มีเนาะ นะครับแสดงว่ายังมีคนไม่ได้เข้าคลาสรูมอีก1คนนะครับห้องเรามี40คน อยู่ในนี้39ใช่ไหม ดูเลขที่นะ1 2 3 4 5เลขที่5รัฐพรอยู่ไหมครับ
มาครับ
รัฐพรยังไม่ได้เข้าคลาสรูมนี่ ใช่ไหม
ฮะ
Google Classroom รัฐพร
ลองเลื่อนไปอันสุดท้ายครับ เลื่อนไปอันสุดท้ายครับผมไม่ได้เขียนแค่เลขห้าเฉยๆ นะ
อ๋อ5รัฐพรอ่ะแล้วใครขาดเว้ยทำไมมันมี39อ่ะ เดี๋ยวจะไม่รับรู้การส่งงานเลยนะเนี่ยสำหรับใครที่หายไปเนี่ยห้องเรามี40คนใช่ไหมครับนักเรียนตอบครูนิดนึง
ใช่ค่ะ
ได้สิเนาะ12 12ดนัยนัทอยู่ในคลาสรูมไหมครับ ฮัลโหลดนัยนัทอยู่ไหมครับ แสดงว่า12นี่แหละครับ แล้วก็ไม่เข้าเรียนด้วยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเช็คชื่อดีกว่านะครับ กมลพันธ์
มาครับ
สาคร
มาครับ
พคนนท์
มาครับ
พลันวิทย์
มาครับ
รัฐพร กลิน
มาครับ
รัฐพงศ์ รัฐพงศ์ไม่มานะครับขาดนะ กิติพัฒน์
มาครับ
หานิช
มาครับ
ครับณัฐกร
มาครับ
ครับเมธาพันธ์
มาครับ
ครับดนัยนัท ขาดนะครับ ธนากร
มาครับ
ครับ ชยานิต
มาค่ะ
ครับจิรติการ
มาค่ะ
ครับชนันดา
มาค่ะ
ครับยาสิการ
มาค่ะ
ครับปิยการ
มาค่ะ
ครับวราพร
มาค่ะ
ครับสุรีพร
เพื่อนพิมพ์ไปครับ
สุรีพรขาด อยู่ไหม
เพื่อนมาแต่เปิดไมค์ไม่ได้เพื่อนพิมพ์มาค่ะ
โอเคครับ จิดาภา
มาค่ะ
ครับทิตาพร
มาค่ะ
ครับ อัชยา
มาค่ะ
ครับบันทิตา
มาค่ะ
ครับปัทมาวดี
มาค่ะ
ครับ ศิรการ
มาค่ะ
ครับสนทการ
มาค่ะ
ครับอินทิรา
มาค่ะ
ครับปัทมาพร
มาค่ะ
ครับ ศิลปภา
มาค่ะ
ครับ รพีรัตนพร
มาค่ะ
ครับยานิสา
มาค่ะ
ครับจีราพร
มาค่ะ
ครับจาคีรา โอเคครับเห็นแล้วครับจาคีรามานะกัญญารัตน์
มาค่ะ
ครับธนาวดี โอเคครับเห็นแล้วณภัสสร
มาค่ะ
ครับพรพิรุณ โอเคครับวนัชนันท์
เพื่อนลาป่วยค่ะ
นี่ลาป่วยนะ สุภักษร โอเคเห็นแล้วครับนั้นคนที่ขาดวันนี้นะครับ รัฐพงศ์กับ ดนัยนัทนะแล้วก็มีลาป่วยหนึ่งคนนะครับมนัชนันนะครับทีนี้เหลือเวลาประมาณ10กว่านาที20นาทีนะครับนักเรียน นะครับนี้ถือเป็นการทบทวนเพื่อเตรียมสอบครั้งหน้านะครับ ข้อสอบก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยช่วงเวลาที่เหลือ10กว่านาทีเนี่ยนะครับ สมุดนะครับใครพร้อมส่งนักเรียนส่งมาได้เลยนะครับผ่านช่องทางตัวนี้นะครับการส่งสมุดครั้งที่1นะให้เวลาเคลียร์สมุดกันนะครับสำหรับพวกเรา นะขอดู การจดบันทึกนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีคะแนนให้ด้วยเนาะโอเคไหมครับใครมีเพิ่มเติมตรงไหนไหมครับ
ข้อสอบกี่ข้อครับแล้วก็เวลาเท่าไหร่ครับ
ข้อสอบ ข้อสอบ20ข้อครับนะเวลาครูตั้งใจทั้งคาบแต่ว่าถ้าเราเตรียมก่อน10นาทีนะครับเวลาสอบจะอยู่ที่ประมาณ40นาทีกับข้อสอบ20ข้อครับ โอเคไหมโอเคเนาะ นะครับ เราเริ่มเรียนบ่ายโมง50ใช่ไหมครับ บ่ายสองก็จะเริ่มสอบกันนะครับจนหมดคาบ บ่ายสอง อะไรเว้ย
อาจารย์คะ
ครับ
สมุดส่งได้ถึงตอนไหนคะ
สมุด ก็ ภายในวันนี้ก็ได้นะครับหรือเร็วที่สุดเท่าที่จะส่งได้ครูก็จะทยอยตรวจให้นะครับ ถ้ายังไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรนะรีบดำเนินการนะครับแต่ขอให้ส่ง นะครับ ถ้าให้ดีก็คือก่อนอาทิตย์หน้า นะครับเพราะเราจะสอบการที่ได้จดได้ทำเนี่ยมันเหมือนเป็นการทบทวนไปด้วย นะครับให้เวลา1อาทิตย์ส่งสมุดนะครับก่อนถึงที่จะสอบอาทิตย์หน้า นะครับ โอเคเนาะนะครับนั้นวันนี้ถ้ามีเท่านี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับก็ นะครับให้เวลาพวกเราได้เคลียร์สมุดเคลียร์งานแล้วก็ส่งมานะครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ